อยู่กลางอยู่กลางคนสิมาวนเอา
ว่าสุด
มาทำไม
พี่บาดใจ
มาทำไมอายบ้านนานวลน้องไม่ต้องกลับคืนมา
ก็อย่างไรได้เขาไม่ได้เต้นไปเครียดเด้
มีหน้าไปกับหนุ่มเมืองหลวงที่คนข้างหลัง
เห็นไหม
พุ่มพวงรู้หรือเปล่าเกี่ยวข้าไทย
ป้าใจไม่ต้องไปเต้น
ไปเร็วๆตอนนั้นเอ้า
ป้าใจติดไม่มีไม่ได้เขานะเพื่อน
เร็วๆนั่นแหละเร็วๆไปมันต้องมีขาว่าดี
นั่งออกไปมันจะอาจจะต้องมี
มาทำไมให้อายบ้านนาเรานวลน้องไม่ต้องกลับคืนมา จะไปไม่ลา มีหน้าไปกับหนุ่มเมืองหลวงที่คนข้างหลังนั่งน้ำตาล ไม่หรอเนี่ย พุ่มพวงรู้หรือเปล่าทิ้งเกี่ยวข้าไทยไปเมื่อเดือนเก้า กลับมาทำไม คงจะโดนเขาทิ้งไปหรือไงเจ้าเดินหน้าเศร้าอับอาย
ปวดอะไร
ก็เป็นคุณนาย ไปแล้ว
ขอขา
แก้ว
ขอขาแม่เจ้ขอขาพี่เย่
เป็นคุณนายวัน
กี่วัน เป็นคุณนายกี่วัน
เอ๊ะทำเป็นเศร้า ให้เราเอาใจ ใครก็รู้ดี ไปหาข้างหน้าดีกว่าว้าย ถ้าคนรวยอาจจะมี
ผมเสีย
ถึงอยู่ไป
เออส่งผมเสียจอย
ถึง
ม่วนแล้วม่วนแล้ว
ที่ขอให้โชคดีโทษทีถ้าพี่ไม่ว่าง
ขอมาขอมาขอมา
เอากลางเอากลางเอากลาง
ไปงานกันที่ตรงกลางเด้อไอ้ยังไปเต้นพ่อ
ผมมันที่เกิดอะไรเยอะ
ไปแล้วคงมาอยู่เลยแม่ของ
มาทำไมอายบ้านเรานวลน้อง ไม่ต้องกลับ จะไปไม่ลา นี่หน้าไปกับเมือง ทิ้งคนข้างหลัง พุ่มพวงรู้หรือเปล่า ไทยไปเมื่อเดือนเก้า กลับมาทำไม คนสวยก็ทิ้งไปหรือไงเจ้าจึงเดินหน้าเศร้าอับอาย
อะไรโอ้ย
คิดว่าเป็นคุณนายไปแล้วน้องแก้วของฉันจำได้ไหม
เป็นคุณนาย
กี่วันฉันน่าสงสารเสียนี่ข้าไหลโอ้ยทำเป็นเศร้าให้เราเอาใจ
เมาเบียร์แล้วสิละอันดีเป็นดีไรพวกนี้เมาเป็นเข้ามาแก่แล้ว
ถ้าคนร่ำรวยอาจจะมี
เอาดี
ที่นี้ไม่มีความหมาย อยู่ไปก็เป็นของฟรีขอบใจสุด
หลวงหมายว่าหักไม่ของคนไปไหน
ขอให้โชคดี
มันถือเราได้หรือไม่ขอแล้วหลุดเนาะ
จะติดกันอะไรจะติดกันเวลาเขา จับกัน
เป็นมือเดียวพยาบาลจอย